เอ้ยม็อบม็อบ วิ่งมันม็อบ
พอแล้วนะพ่อไปแล้วงั้นอ่ะ
ไปเลย
พอแล้วลูกมันเยอะแล้วลูกมันเยอะแล้วเอาพ่อให้อีกหน่อยนึง
ไม่
มันเยอะ
ไม่เจอ
อืม
นี่
นั่นน่ะนั่นน่ะเต็มเลยนะ อ่ะพ่อเติมน้ำให้อีกนี่ อืมอ่ะ เยอะเลยเนี่ยอ่ะ จับให้ดีจับให้ดีผิด จะไม่เล่นแล้วนะอย่างเงี้ย จับยังไง อ่ะพอยุติ จับผู้การใหม่สิ อ่ะงั้นให้คุณเล่นไปเองนะคนเดียวพ่อขับก่อนเลย
ไม่เอาเลยไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาแต่สีดำล่ะ
เอาสีดำอ่ะ
หืม
เอาสีดำ
ทำไมเอาแต่สีดำล่ะ
เอาแต่สีดำอ่ะ เอาเอาแค่นี้
เออจะได้เปื้อนเลย พอพอ
ไป อ๋อ อันนี้อันนี้อันนี้ไม่เยอะ อันนี้อันนี้อันนี้ไม่หมด ไป เราไม่หมดนะ ตรงไหม
พอพอ พอแล้วนะป้ายเลยพอปึ๊ด ปึ๊ด พอแล้วพอ
ไม่บอก เยอะเยอะ
เดี๋ยวพ่อไม่ให้ เก็บ
ไม่เจ็บ
ผสมน้ำเข้าไปสิ เด็กอะไรชอบสีดำ หืม จับดินสอให้ดีดิ จับพู่กันให้ดี ง่วงแล้วเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาไม่ใช้สลัดเขาใช้จิ้มอย่างนี้นี่ เช็ดดีๆ อ่ะเดี๋ยวพ่อกลับก่อนละ อ่ะแทนคุณระบายสีปะ
ไม่เอา
ปะ เอาเลยระบายสีไป
ไม่ ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา